สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ ในช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดให้ฟังในเรื่องของเอ่อใบยางที่แห้งแล้วนะครับ เราควรจะจัดการยังไงนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ ใบ ยางเก่าชุดเก่านะครับ ก็จะร่วงลงมาที่พื้นนี่เป็นใบไม้แห้งแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับ น่าจะเกือบหมดแล้วนะครับ เพราะว่าด้านบนต้นยางส่วนใหญ่นะครับ มันก็จะเป็นใบเขียวอ่อนกันซะหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครับใบไม้ใบยางที่แห้งแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะร่วงมาที่พื้นหมดแล้วนะครับ แล้วช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วก็อากาศค่อนข้างที่จะร้อนด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีฝนนะครับ ทำให้อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแห้งแล้วก็ร้อนจัดนะครับ ทีนี้ปัญหา ที่เจอหรือว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อสวนยางเราในช่วงนี้ก็คืออะไรใบไม้พวกนี้นะครับ เนี่ยครับใบยางที่แห้งนะครับ ก็คือมีโอกาสที่มันจะติดไฟแล้วก็ไหม้สวนยางได้นะครับ ถ้าเราไม่จัดการแล้วก็ไม่ดูแลให้ดีนะครับ ก็ถ้าเป็นส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะทำเป็นทางกันไฟนะครับ บริเวณด้านเนี้ยนะครับ ก็คือบางคนอาจจะซื้อคล้ายๆเป็นเครื่องนะครับ เป่าลมนะครับ เป่าลมแล้วก็ทำ หรือไม่ก็ฝาดเข้าไปในพื้นที่ของตนเองนะครับ เพื่อให้บริเวณ แนวเนี้ยมันเป็นแนวกันไฟนะครับ เผื่อว่า สวนด้านข้างมีไฟ ติดขึ้นมาอย่างนี้มันก็ไม่ลามเข้ามาในสวนเรานะครับ นี่ก็คือ ประโยชน์ในการทำแนวกันไฟ ในช่วงฤดูแล้งอย่างนี้ของในสวนยางนะครับ เพราะว่าทำไว้ มันก็ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุ ว่าไฟมันลามเข้าไปในสวนยางแล้วนะครับ ยางเราปลูกมาต้องนานนะครับกว่าจะกรีดได้ก็ แปดถึงสิบ ปีเลยนะครับ ถ้ามาไหม้ทีนึงเนี่ย ไหม้ต้นเนี่ยเปลือกมันก็จะเสียหายเลยนะครับไหม้แล้วก็ ต้องปล่อยให้มันฟื้นตัวอีกหลายปีเลยนะครับกว่าที่ยางจะกรีดได้กลับมากรีดได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะเสียเวลาทำทางกันไฟบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ จัดการไว้ป้องกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้หลายๆสวนที่ผมผ่านไปก็เห็นเขาทำเป็นแนวกันไฟนะครับ นี่ครับบริเวณนี้ ตรงที่ผมชี้ดูนะครับฟากซ้ายมือทางนี้จะเป็นที่ที่ผมกรีดนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นที่ฝั่งน้าครับ ที่ยังกรีดอยู่นะครับ นี่ครับ พามาดูยางนะครับ นี่ครับ ได้น้อยแต่ว่าก็ยังกรีดอยู่นะครับ ก็ทางน้าก็ได้มาเริ่มเคลียร์พื้นที่บ้างแล้วนะครับ เนื่องจากพื้นที่นาไอ้พื้นที่ในสวนนี่มันค่อนข้างจะรกนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงแนวกันไฟแบบนี้นะครับ ควรจะทำไว้นะครับ เพราะว่า ถ้ามันติดไฟขึ้นมาจริงๆนี่ก็ เราดับไม่ทันหรอกครับ เพราะว่าไฟมันค่อนข้างจะเร็ว เวลามันลามแล้วมันลุก ยิ่งเป็นใบยางแห้งๆแบบนี้นะครับ ติดไฟค่อนข้างจะดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆพี่น้องชาวสวนยางหรือว่า คนที่เพิ่งทำสวนยางใหม่ๆก็ได้มาฟังคลิปนี้ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ จะได้เตรียมตัวไว้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราว่างจากการกรีดยางนะครับ ก็น่าจะพอมีเวลามาทำ แนวกันไฟอย่างนี้นะครับ ก็นอกจากเรื่องของ แนวกันไฟที่ผมจะพูดถึงแล้วนะครับ ก็จะมี เมื่อวานนะครับ ไม่ใช่เมื่อวานครับ เมื่อตอน ช่วงเช้ามืดวันนี้นะครับ ก็มีเพื่อน ที่ติดตามทางช่อง หรือเข้ามาดูคลิปของช่องเกษตรสวนยางยุคใหม่นะครับ ที่ผมลงคลิปเมื่อวานล่าสุดนะครับ ที่ว่ากรีดยางแล้วได้อะไรนะครับ ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ในทางช่องของผมนะครับ ก็คือเข้ามาบอกว่า เอ่อกรีดเรียนจบแค่ป สี่ นะครับ แล้วก็เริ่มกรีดจับมีดกรีดยางตอนอายุเก้าขวบนะครับ ก็เห็นเพื่อนท่านนี้บอกว่ากรีดมาได้สามสิบแปดปีแล้วนะครับ แล้วก็สามสิบแปดปีเนี่ยก็คือเขาบอกว่า อาชีพกรีดยางเนี่ยทำให้เขามีที่ดิน มีบ้านมีรถ มีเงินใช้อย่างสบายเลยนะครับ ภายในครอบครัวแล้วก็ มีเงิน ซื้อสวนยางปลูกยางไว้เป็นของตัวเองนะครับ ก็เป็นเครื่องยืนยันอย่างหนึ่งนะครับ ว่าอาชีพ ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพไหนนะครับ ไม่ว่าหรือว่าจะเป็นอาชีพกรีดยางที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ ก็สามารถทำถ้าเราตั้งใจทำอย่างสุจริต มีความขยันนะครับ มันก็เป็นหนึ่งอาชีพนะครับ ที่สามารถทำให้เรามีกินมีใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคอมเมนต์นี้ค่อนข้างที่จะมีค่าหรือว่าสร้างแรงบันดาลใจให้ผมได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆ เอ่อเราทำงานกรีดยางเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยได้พบปะผู้คนนะครับ อย่างน้อยๆพอผมทำช่อง YouTube มาเนี่ย ผมก็จะได้รับเอ่อกำลังใจดีๆจากคอมเมนต์เพื่อนๆนะครับ อย่างเช่นคอมเมนต์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ทำให้ได้ได้รับรู้ว่า อย่างน้อยๆก็มีเพื่อนร่วมทางร่วมอาชีพคนหนึ่งนะครับ หรืออาจจะเป็นอีกหลายๆคนนะครับ ที่ไม่ได้คอมเมนต์ในทางช่องนะครับ ว่าการทำอาชีพนี้ถ้า ทำอย่างตั้งใจก็มีเงินใช้มีกินมีใช้เลี้ยงครอบครัวส่งลูกเรียนได้นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นหลักฐานชั้นดีเลยนะครับ ที่เป็นเครื่องการันตีว่า ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหน เราอย่าไปดูถูกตัวเองนะครับ อย่าไปดูถูกอาชีพนะครับ เพราะทุกอาชีพมันก็จะสร้างประโยชน์ให้ แต่ละคนแต่ละคนแต่ละกลุ่มนะครับ เราอย่าไป มองหรือเหมารวมนะครับ ว่ามันอาชีพนี้ไม่ดีนะครับ อาชีพนี้ทำแล้วลำบากอาชีพอาชีพนี้ทำแล้วจนนะครับ ถ้าเรามี ก็คือทุกอย่างที่เราทำนะครับ มันก็ต้องเริ่มจากจิตใจเราก่อนนะครับ ถ้าเรามีจิตใจคิดบวกแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ ไม่ว่าทำอะไรมันก็ออกมาดีทั้งหมดนะครับ ถ้าเราทำงานกรีดยางแล้ว คิดลบคิดบอกว่าเป็นอาชีพที่ทำแล้วจนเราก็จะทำไปเครียดไปนะครับ ก็ไม่ได้สร้างคุณค่าอะไรให้เราเลยนะครับ นอกจากความเครียดนะครับ ก็คลิปนี้ นอกจากจะมาแนะนำหรือบอกต่อเรื่องในเรื่องของทางกันไฟแล้วนะครับ ก็มีเรื่องที่ผมก็พูดไปเมื่อกี้นะครับ ในเรื่องของกำลังใจที่ได้รับจากเพื่อนๆที่ได้เข้ามาในคอมเมนต์ในช่องนะครับ ก็มันสร้าง แรงกำลังใจให้ผมได้ดีเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เอ่อ แม้ว่าจะเป็นไม่มีมีไม่กี่คอมเมนต์นะครับ แต่ว่า คอมเมนต์นี้ก็สร้าง แรงบันดาลใจแล้วก็กำลังใจให้ผมได้เดินต่อในเส้นทางอาชีพนี้ได้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนชาวสวนยางที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ สำหรับเนื้อหาคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ